สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ เพื่อนๆ มาย่างหาเห็ดกับหาหน่อไม้เด้อ บ่มีเวียกแหม มาหากับแม่สอ มันว่างไง มาหาเห็ดกับหาหน่อไม้ อยู่นาเจ้าของนี่แหละ หาหน่อไม้มาแกงก่อน ดูสิวันนี้เราจะได้อะไรบ้าง เห็ดหรือว่าหน่อไม้ พุ้นนะ กระสาบเห็ดเผาะบักหลายหนึ่ง ไปกันเลย ไปกับแม่สอ แม่สออยู่พุ้น ชอบ ชอบ เดี๋ยวเราจะไปหาดูเห็ดตรงนู้น ตรงนู้น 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 แล้วก็ตรงนู้นที่เราหาประจำเด้อเพื่อนๆ จ้า ไปกันเลยจ้า ชอบ บรรยากาศเพื่อนๆ จ้า ชุบ วัวผู้ใดบ้านนั้นวะ วัวใครเอ่ย ตรงนี้เย็น เห็นไหม ฟ้าฮ้องเพื่อน ถามแม่ซออยู่พุ้นก่อน วันนี้หาเห็ดไม่ได้ก็เอาหน่อไม้เด้อ <laughs> เดี๋ยวสิไปอยู่ข้างนอกค่ะ แม่ซออยู่ข้างใน โอเค เดี๋ยวเราจะลอดหนามบักจับตรงนี้นะคะเพื่อนๆ จ๋า ออกไปข้างนอกเลย แม่จะอยู่ข้างในเด้อ เดี๋ยวสิไปเบิ่งข้างนอก โอเคปะ ลอดกันเลยจ้า โอ้ บักหนามบักจับคือถี่เถอะวะ จะไปยังไงเนี่ย ฉันจะรอดยังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ย โอเค ออกมาได้แล้วจ้า บรรยากาศ มีไหม มื้อนี้บ่ได้เห็ดก็ได้หน่อไม้แล้ววะ จ้า สอเรืองแสงอยู่นู่น สอเรืองแสงกำลังหาอยู่นะคะ แม่มีแหนงหน่อยๆ เอาบ่แม่ อุ้ย หน่อนี่นะ เอาบ่นี่ เต่าเอาอ่ะ ฮะ เต่าก็เอาเหรอ เล็กๆ นี่นะ เพื่อนนี่ มันน้อยอยู่บ่นี่ มันน้อยนะ อันเนี้ยมันน้อยเกินไปแล้วเพื่อนๆ บ่เอา เห็นว่ามันน้อยเกินไป บ่แซ่บ คุณหมอสั่งห้ามนะ แต่ว่า <laughs> ลื่นความคุณหมอเด้อ คุณหมอสั่งห้าม ห้ามกินหน่อไม้กับกินเห็ด กินเสย ลื่นความหมอ นี่คือคนหลื่นแห่งปี ชับ นี่ก็หน่อหนึ่ง มันเลิกอยู่ มันแบบว่าเป็นแบบ เดี๋ยว ประมาณเนี้ย เอาอยู่บ่ เออ น่าจะได้นะตอนนี้ เพื่อนๆ ได้วางกะต่ากัน โอเคไหม เดี๋ยวใครจะจับกล้องให้ทีเนี้ย สับมาเลยบ่ ฮะ เพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สับกันคราวเดียว วางกล่องกัน ได้ละเพื่อนๆ หมุนอุ้ยปุ้ยเลยจ้า ใส่ในนี่เลย โอเค หนึ่งกะต่า เดี๋ยวใส่ถุงมือกันเด้อจ้า เก็บหมากบัวดีกว่า โอ้ เพื่อนๆ เก็บหมากบัวดีกว่าจ้า เดี๋ยวนะ จะเก็บเป็นไหมเนี่ย เฒ่าแม่เห็ดบ่ เฒ่าแล้วติ อยู่ไส ไหนอะ ไหนอะ ก็เหมือนมาหาเหมือนไงเนาะ เราบ่มาซ้ำเนาะ แม่นบ่ มันเดินจ้าเห็ดเฒ่าไปแล้ว เก็บไม่ได้ หมากบัวเว้ย เก็บหมากบัวแทนแล้วกันนะ ฮะ นี่คืออยู่กลางน้ำเถอะ ขี้ตมคือหลายแท้ที่เหนียว โอ้ย เพื่อนๆ จะไปตกขี้ตมหมดแล้วนี่ เออ เอ้ย หมากบัว เพื่อน ยังไงล่ะเนี่ย บ่คอยบ่ ใช่ไหม โอ้ย ไม่กล้าลงไปเด้อ ด้วย เพื่อนจับหมากบัว หมากบัว แล้วปีนี้บ่มีคนกินหมากบัวเว้ย ปกติหมากบัวปีกายนะ มีแต่คนมาขอหมากบัว ปีนี้ไม่มีคนมาขอบัวเลยวะเนี่ยปีนี้ เชิบ เพื่อนเห็นบ่ จะได้นั่นน่ะ ฝักนั่นน่ะ ต้องระวัง โอ้ย คือเลิกเถอะ เอ้ย โอ้ย ไหนบ่วะ อู้ เพื่อน นี่ไง นี่ก่อนนะ แป๊บเดียว โห ปีนี้บัวเยอะเลยอะ แต่ว่าจะเอายังไงทีเนี้ย เพื่อนน่ะ มาหาเห็ด หาหน่อไม้เพื่อนๆ บ่ได้ก็เอาหมากบัวสิจ๊ะ เชิบ ไม่กล้าลงไปตรงกลางเด้อ สอเรืองแสงมาแล้วพุ้น สอเรืองแสงมาแล้ว ตรงกลางๆ พุ้นนะ พุ้นนะ อุ้ย แต่หมากใหญ่ๆ แต่เอาบ่ได้ สอมาแล้ว สอเรืองแสง นี่อันหนึ่ง ต้านมะเร็ง นี่ไง สองอัน อันนี้มันแก่แล้วนี่ แก่ก็เอา โอ้ อุ้ย ริมฝั่งก็มี ฮะ ฉีกกระตา เอื้อ เต็มมือแล้วเพื่อนๆ เต็มมือแล้วอะ กะต่าอยู่พุ้น เพื่อนๆ จ้า ใส่กะต่าก่อนเด้อ คราวเดียว รอสักครู่เด้อ เลิกกันเลยเนี่ย สองอัน ชวะ จักใส่ปิงสิมาฮอดหั่น แม่นมันเห็นว่าจะมันหันหน้าหาเจ้าอันหนึ่งไปแล้วหั่นน่ะ นั่นเด้บัว ไกลโพดบ่ เห็นไหม ใหญ่แฮงเนาะ บ่ พุ้น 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 เด้อ พุ้น ฟับ บ่ได้เห็ด <laughs> ในหมากบัว ตายซื่อๆ ตายซื่อๆ บักถั่วลิน เต็มกะต่าอะหยะเลย <laughs> เพื่อนๆ จ้า เต็มอะหยะเลย บ่แม่นเห็ดเด้ หมากบัว ใช่ อย่าเจือ เต็มจ้า เต็มตะกร้าจ้า ตะกร้าหมานจ้า <laughs> มื้อนี้หมานหมากบัวแฮงคักมื้อนี้ โอ้ย ตายซื่อๆ จ้า ได้แล้ว อะหยะสิน หมากบัว ฮะ บ่ได้สิเบิ่งเอง จะเอากะต่าไปเก็บโลด โอเคเพื่อนๆ จ้า หาแล้วบ่มีมื้อนี้ เห็ดไม่มี หน่อไม้ก็ไม่มีเพื่อนๆ จ้า เอามาได้บักบัวแทนมื้อนี้ โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย